วันนี้เราจะพามาทำน้ำเงี้ยวนะคะ อันนี้เป็นสูตรของเราเองนะคะ วัตถุดิบก็จะมีซี่โครงหมู หมูสับ ดอกงิ้ว ดอกงิ้วนี้ต้องไปแช่น้ำก่อนนะคะ ถั่วเน่า พริกน้ำเงี้ยวเราใช้สำเร็จรูปนะคะ และมะเขือเทศค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยจ้า